พี่คะพี่คะที่ร้านที่ป้าย72มีอะไรบ้างอยากรู้มาดูเลย รีวายรวมรุ่นงานซิปนะคะ The Best ที่สุดขายดีมากๆรวมรุ่นงานซิปเกรด A นะคะตัวนี้ในกระสอบลูกค้าเคยเปิดได้ Dickies มาแล้วเป็น10กว่าตัวเลย รีวาย Color ตัวนี้เป็นงานรวมสีนะคะรวมสีหลากหลายสีหายากมากๆนานๆมีมาเรามีนะจ๊ะบอกก่อนเลย Wrangler ยีน paint ตัวนี้กระสอบ 60 ตัวมีทั้งป้ายหนังวินเทจป้ายใหญ่รวมกันในกระสอบที่สำคัญออกไซส์สวยขากระบอกเล็กผ้าสะอาดมากจ้า Rooster ยีน paint Rooster ล้วนๆกระสอบตัวนี้นะคะ สีเข้มมากๆ deadstock เพียบอยากดูรีวิวรีบทักแอดมินมาด่วนจ้า อยากได้งาน cotton ที่เป็นงานแบรนด์เรามีกระสอบที่แยกแบรนด์นะคะรายการนี้ก่อนเลยแล้วกัน Lee cotton paint Lee ล้วนๆผ้า cotton กระสอบเบอร์1เกรด A งาน cotton ยังไม่จบมาต่อกันที่กระสอบรวมแบรนด์ cotton paint ตัวนี้จะมีหลากหลายแบรนด์มากไม่ว่าจะเป็นทอมมี่นะคะหรือแบรนด์ดังๆ CK ก็แล้วแต่มีรวมกันใครอยากดูรีวิวทักมาทักมา ความวินเทจยังไม่จบมาต่อกันที่ Wrangler Cowboy paint 80 ตัวนะคะตัวนี้จะเป็นงานวินเทจป้ายหนังแนะนำนะคะ USA Mexico มีแน่นอนลูกค้าเปิดกันมาเยอะมากๆแล้ว อยากได้งานกระดุมมุกเน้นแบรนด์แนะนำรายการนี้ LLW กระดุมมุกเชิ้ตนะคะเชิ้ตกระดุมมุกรีวายลี Wrangler มี3แบรนด์นี้เท่านั้นที่สำคัญจำนวนเยอะมาก200 ตัว ใครตามหา Dickies ที่ไหนไม่มีที่นี่มีนะจ๊ะ Dickies ยีน paint นะคะกระสอบ 80 PCS อยากลุ้น canvas อยากลุ้นงานรุ่นเก่ามาชมมาชม อยากได้เชิ้ตงานแบรนด์แนะนำเลยนะคะกระสอบนี้แบรนด์ men shirt แบรนด์ล้วนๆแบรนด์เน้นๆแบรนด์ทั้งกระสอบจ้า ใครที่ชอบวินเทจใครที่อยากได้ฮิปฮอปปนใครที่ชอบรวมชายรวมหญิงแนะนำรายการนี้ 80 สไตล์นะคะงานยุค 80 วินเทจรุ่นเก่าๆมีแน่นอน ขายาวชายรวมแบรนด์ Euro Pants EPZ ที่สุดของการขายดีลูกค้าจัดกันที 50 15 20 นะจ๊ะตัวนี้มี biker ปนรหัสนี้รหัสเดียวเท่านั้น biker ออกเพียบแบรนด์ดังมีทุกกระสอบ รีวายรุ่น 510511 ไม่มีได้ไงที่นี่มีแน่นอน 510511 ขายดีที่สุดนะคะ 510511 ล้วนทั้งกระสอบจ้า ตัวนี้ไม่แนะนำไม่ได้แล้วรีวายรุ่น 501A The Best ที่สุดขายดีที่สุดสีเข้มที่สุดราคาโดนลูกค้าซื้อประจำไม่เคยมีว่างก่อนที่จะมา ให้เพื่อนๆได้ดูกันบอกก่อนเลยว่าอีกแป๊บเดียวก็จะหมดแล้วนะมาดูด้านบน เข้มมาก รีวายรุ่น 505 505 ล้วนนะคะตัวนี้กระสอบเกรด A ขายดีมากๆมีไม่บ่อยมีไม่บ่อยแนะนำแนะนำจ้า ขาสั้นรีวายนานๆมีมาแต่ก็มีนะจ๊ะใครที่รออยู่รีบแชทมาจ้า Army Tiger paint กางเกงทหารลาย tiger Tiger printed army shirt แจ็คเก็ตทหารลาย tiger รีวายรุ่น 559 569 ราคาถูกราคาโดนมี 2 รุ่นนี้เท่านั้นใครอยากรู้งานเป็นยังไงทักแอดมินดูรีวิวนะจ๊ะ G-Star แจ็คเก็ตดีเซลแจ็คเก็ตเราก็มีนะบอกเลย งานผู้หญิงก็มีนะคะรีวายลี Wrangler ผู้หญิงกระสอบใหญ่100